พระพุทธองค์อยู่ดีๆทำไมถึงเกิดเหตุอัศจรรย์แผ่นดินไหวขึ้นมาได้เล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
อานนท์ เหตุให้เกิดแผ่นดินไหวนั้นมี8ประการคือ 1. ลมกำเริบ 2. ผู้มีฤทธิ์บันดาล 3. พระโพธิสัตว์จุติจากดุสิตเทวโลกลงสู่พระครรภ์ 4. พระโพธิสัตว์ประสูติ 5. พระพุทธเจ้าตรัสรู้ 6. พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตร 7. พระพุทธเจ้าปลงอายุสังขาร 8. พระพุทธเจ้าปรินิพพาน บัดนี้เราได้ปลงอายุสังขารแล้ว ต่อแต่นี้ไปอีก3 เดือนเราจักปรินิพพาน ด้วยเหตุนี้จึงเกิดแผ่นดินไหวขึ้น
โอ้ ขอพระพุทธองค์จงทรงพระชนอยู่ต่อไปอีกจนสิ้นกัปหนึ่ง เพื่อจะได้โปรดเทพยดาและอนุเคราะห์สัตว์โลกด้วยเถิด
อานนท์ เหตุใดจึงมาวิงวอนเราถึง3 ครั้งล่ะ
พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ผู้ใดเจริญอิทธิบาท ถ้าปรารถนาจะมีชีวิตยืนยาวตลอดหนึ่งกัป หรือมากกว่านั้น ก็ย่อมกระทำได้ ข้าพระพุทธองค์ จึงกราบทูลวิงวอนถึง3 ครั้ง
อานนท์ เวลาที่ผ่านมาเราแสดงนิมิตโอภาสถึง16 ครั้ง คือ ที่กรุงราชคฤห์10 ครั้ง ที่เมืองไผ่สาลี6 ครั้ง ในครั้งที่16เราได้แสดงก่อนปลงอายุสังขารที่บริเวณปาวารเจดีย์เมื่อครู่นี้ ถ้าเธอกล่าวขอในที่ใดที่หนึ่ง เราก็จะห้ามเพียง2 ครั้ง และในครั้งที่3เราจะรับตามคำขอ แต่บัดนี้เราได้รับคำพยามารปลงอายุสังขารแล้ว สิ่งใดที่ตถาคตได้สละแล้วคลายแล้วละแล้วปล่อยวางแล้ว แล้วจะให้นำกลับคืนมา ย่อมไม่สมควรอย่างยิ่ง อานนท์ สังขารทั้งหลายมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา มีเกิดขึ้น ก็ต้องมีดับไปในที่สุด ปรินิพพานเป็นที่สุดแห่งสุข จะหาสิ่งอื่นใดมาเสมอเหมือนมิได้